มันมาตรวจจับทีหลังเจอว่า เฮ้ยไอ ไอ ดี เนี้ยแม่ง refund แล้วของ limited ชิ้นเนี้ยที่มันซื้อมามันก็เอา Robux ที่มันซื้อที่จาก refund เนี่ยเอาไปซื้อ ถ้า Roblox ตรวจสอบเจอนะครับผมก็จะสามารถโดน terminate ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เฮ้ยพวกนายนะพวกนายเป็นคนที่มีรสนิยมมากเลยรู้ตัวแต่ก่อนอื่นก่อนใดเลยนะครับผมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้และกดติดตามให้ผมด้วย ขอกล่าวสวัสดีกันท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านมาณที่นี้กันเลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่channel ของ xaomsakarin กันเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทางด้านของ Robux พิษกันนะครับผมนะซึ่งทางด้านของตัวเรื่อง Robux พิษเนี่ยก็เป็นกระแสหรือว่าเป็นอะไรมาสักพักแล้ว หลายๆคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Roblox อะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่รู้นะครับผมว่าทางด้านของตัว Robux พิษเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมโดยคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ชัดเจนเลยนะครับผมว่าทางด้านของตัว Robux พิษคืออะไร disclaimer กันเอาไว้หน้าคลิปวิดีโอกันเลยนะครับผมนะว่าทางด้านของตัวร้าน Robux ต่างๆนะครับผมนะที่ทุกคนหลายๆ คนสังเกตนะครับนะถ้าร้านไหนทำทางด้านของตัว rate ราคาที่มันสูงเกินความเป็นจริงไปนะครับผมให้เราเดาไว้ก่อนเลยว่าอาจจะมีการใช้ Robux พิษก็เป็นได้นะครับผมนะก็คือถ้าเกิด rate แบบ over เกินไปอย่างแบบ rate ยี่สิบ rate สามสิบ อย่างเงี้ยเอออันนี้คือ rate ที่ over มากเกินไปนะครับผมก็คือให้เราเดาไว้เลยว่ามันคือการใช้ Robux พิษแน่ๆนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ Robux พิษนะครับผมนะผมจะขอแยกกลุ่มมันเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับผมเป็นทั้งหมด สอง กลุ่มนะครับโดยกลุ่มแรกนะครับผมนะจะเป็นกลุ่มทางด้านของที่เกี่ยวกับทางด้านของตัว Account ผู้เล่นคนอื่นนะครับผมนะอ่ะระดับแรกเลยนะครับผมการที่เราจะเอา Robux มาจากทางด้านของตัว Account คนอื่นเนี่ยมันก็มีได้หลายวิธีนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นการ hijacking นะครับผมนะการ hijacking ก็คือการที่เรานั้นทำการขโมยทางด้านของตัวรหัสผ่านของผู้เล่นคนคนนั้นนะครับผมนะเข้ามาในเกมของเราหรือในกลุ่มของเราเพื่อเอามาซื้อ Product ของเรานั่นเอง โดยที่เจ้าของนั้นไม่ได้ทำการอนุญาตหรือว่าอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับก็คือวิธีนี้ก็คือเอาง่ายๆถ้าเกิดเรียกกันตามภาษาชาวบ้านก็คือขโมยนั่นแหละครับเอาง่ายๆก็คือเหมือนเราเอาเงินคนอื่นมาซื้อของของเราเพื่อให้เงินตรงนั้นมันกลายเป็นของเราประมาณนั้นนะครับผมนะก็คือวิธีนี้ถ้าเกิด Roblox มันจับตรวจได้นะครับนะนั่นก็คือ Robux พิษดีๆนั่นแหละครับแล้วก็ทางด้านของตัวคุกกี้นะครับผมหลายๆคนก็จะสังเกตหรือรู้ว่าทางด้านของตัว Roblox เนี่ยได้เริ่มทำการมีการเก็บคุกกี้แล้วนะครับผมนะซึ่งทางด้านของตัวไอระบบคุกกี้นี่แหละนะครับมันจะทำให้ทางด้านของตัวแฮกเกอร์หรือว่าอะไรต่างๆ สามารถมีช่องโหว่ในการที่จะใช้คุกกี้ของเรานะครับผมในการเข้าสู่ระบบ Roblox ของเราได้นะครับนะถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เข้าใจทางด้านของตัวระบบคุกกี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคุกกี้นะครับผมนะมันจะเป็นทางด้านของตัวเหมือนเป็น เอช ที ที พี ที่มันจะเป็นการยืนยันตัวตนว่าเอ้ยคนคนนี้จะมีคุกกี้ตัวนี้อยู่คือคุกกี้ของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมคุกกี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนทางด้านของตัวการยืนยันตัวตนว่าเอ้ยไอ้คุกกี้ที่เราถืออยู่เนี่ยถ้าเกิดเราเอาไปยิงเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับผมให้ทางด้านของตัวเซิร์ฟเวอร์รู้ว่าเออคุกกี้เนี่ยคือเรานะมันก็จะได้ทำการเอาเราเนี่ยเข้าไปสู่ระบบได้อย่างรวดเร็วและว่องไวนะครับผมนะนั่นแหละก็คือทางด้านของตัวระบบคุกกี้นะครับซึ่งการขโมยคุกกี้เนี่ยมันก็ทำได้ไม่ยากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการให้คนอื่นไปลงแอปอะไรมั่วๆของเราก็ได้ หรือไม่ก็จะทำอะไรก็ได้อันนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียด detail อะไรละกันนะครับผมนะอ่ะโอเค จบกันไปนะครับผมอ้ออีกเรื่องหนึ่งผมลืม มันจะมีเอ่ออีกอย่างหนึ่งมันจะเป็นโปรแกรมเก่าด้วยนะครับผมมันเปรียบเสมือนการขุดบิตคอยน์นะก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณแบบเหมือนเปิดโปรแกรมแล้วก็เหมือนให้ทางด้านของตัวเอา ไอ ดี ของผู้เล่นนะครับผมเอามาซื้อทางด้านของตัว Product เราทีนึงมันจะได้สอง Robux สาม Robux อะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยรุ่นน้องผมมันเคยทำนะ อันนี้ผมเลยเอามาพูดเป็นอีกกรณีหนึ่งสำหรับทางด้านของตัว Account แต่นะมันก็เปรียบเสมือนการ hijacking นั่นแหละครับโอเคลำดับต่อไปเลยนะครับผมนะเป็นวิธีที่ยอดนิยมมากสำหรับตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือทางด้านของตัวการ refund นั่นเองนะครับผมนะหลายๆคนก็ต้องสงสัยว่าเอ้ยการ refund น่ะมันคืออะไรนะครับผมการ refund นะครับผมนะมันจะเป็นทางด้านของตัวการกดคืนเงินนั่นเองนะครับผมเมื่อเราซื้อทางด้านของตัวของหรือซื้ออะไรไปจากทางด้านของตัวการ in-app purchase ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหักผ่านบัตรเครดิต การซื้อผ่าน Play Store การซื้อผ่าน App Store หรือการซื้อผ่าน Third Market อะไรต่างๆนะครับผมนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราซื้อมาเงี้ยเราได้ของเรียบร้อยแล้ว เราได้ Robux เข้าตัวแล้วทีเนี้ยเรา refund ครับผม เรา refund ทางด้านของตัวอันนี้เนี่ยเพราะเมื่อเรา refund นะครับผมทางด้านของตัว Roblox เนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาเขาเรียกว่าเหมือนเป็นช่วงเวลาช้าของมันแหละว่าเกิดมันโจทย์จับเจอว่าเอ้ย account นี้มัน refund นะ มันก็จะทำการ terminate account นั้นก็คือการแบนทิ้งนั่นเองนะครับผมนะ แต่ว่าโดยพวก process ของร้านพวกนี้นะครับผมนะวิธีการที่มันทำเนี่ยมันก็คือการที่เอา Robux refund เนี่ยไปยัดใส่ทางด้านของตัวของ Limited หรือว่าอะไรต่างๆ แล้วก็เอาไปเทรดอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งถามว่ามันจะเหมือนมีความเสี่ยงไหมมันก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับ ถ้าเกิด Roblox มันมาตรวจจับทีหลังเจอว่า เฮ้ยไอ ไอ ดี เนี้ยแม่ง refund แล้วของ limited ชิ้นเนี้ยที่มันซื้อมามันก็เอา Robux ที่มันซื้อที่จาก refund เนี่ยเอาไปซื้อ ถ้า Roblox ตรวจสอบเจอนะครับผมก็จะสามารถโดน terminate ได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเพราะฉะนั้นนะครับผมนะอย่างที่ผมได้บอกไปตอนณต้นคลิปวิดีโอนะครับถ้าเกิดเราเจอร้าน Robux ร้านไหนก็ตามที่มันตั้งราคา rate จนสูงแบบโอเวอร์มากเกินไปจริงๆ ให้เราเดาไว้ก่อนเลยว่าแม่งคือ Robux พิษนะครับผมก็คือต้องพูดกันตามตรงว่าเดี๋ยวนี้พวกผู้ประกอบการร้าน Robux หลายร้านเลยนะ เลือกที่จะใช้ Robux พิษกัน ซึ่งผมพูดตรงๆเลยว่ามันเป็นการใช้ที่ค่อนข้างจะไม่จริงใจต่อลูกค้า เพราะว่าหนึ่งเลยคืออ่ะคุณจะมองว่า Robux พิษเนี่ยต้นทุนแม่งถูกกว่าอะไรมันถูกกว่า แต่คุณครับถ้าเกิดเราใช้ Robux พิษเนี่ยมันถูกกว่าใช่ แต่ถ้าเกิดลูกค้าโดนแบนคุณก็ไม่รับผิดชอบ ถ้าเกิด account ของลูกค้ามีราคาสูงหรือว่าของราคาแพงอะไรอย่างนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วก็อ้าวซวยสิครับคือถ้าเกิดมันโดนขึ้นมาจริงๆ ถ้าเกิดร้าน Robux อะไรพวกนี้มันไม่รับผิดชอบแล้วทำอะไรได้เราก็ทำอะไรไม่ได้ จะไปแจ้ง Roblox ก็แจ้ง Roblox ไม่ได้ เพราะว่าพวกร้าน Robux ที่เรารับรับสปอนเซอร์กันมาเนี่ยก็คือรู้ๆกันนะว่ามันเป็นร้าน Robux เถื่อนนะครับผมก็คือมันไม่ถูกต้องตามกฎของ Roblox นั่นแหละเนาะก็คือน่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับอ้อ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับผมนะ อันนี้ผมขอเอามาแยกเป็นพิเศษเลยนะครับผมซึ่งมันจะอยู่ในโหมดของ Account นั่นแหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นตัวระบบใหม่ของ Roblox นะครับผมนะ ซึ่งมันเป็นดราม่าที่เกิดตอนช่วงประมาณต้นปีนะครับผมผมไม่มั่นใจนะว่าน่าจะประมาณเดือน สอง สาม สี่เนี่ยประมาณนี้แหละ ที่เป็นทางด้านของตัว Twitch Streamer คนหนึ่งนะครับผมได้เข้าไปใน map แบบหนึ่งอะนะ แล้วทางด้านของตัวอ่า map เนี่ยมันก็ได้ทำการเวลาเรากด play ไปใช่ไหมมันเหมือนจะมีมันจะมีหน้าต่างทางด้านของตัวการกดซื้อ Game Pass หรือซื้อ Product นั้นขึ้นมา แต่ว่าตัว Roblox เนี่ยมันได้มีตัวระบบการปรับ opacity opacity ก็คือการอ่าปรับความโปร่งใสนะครับผมโปร่งใสก็คือแบบถ้าเกิดเราปรับเป็น opacity หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะเห็นแบบทึบ ถ้าเห็นแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะเห็นแบบจางๆ ถ้าเกิดเราปรับศูนย์ก็คือมันก็จะไม่เห็นเลยอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะเอาภาพตัวอย่างขึ้นให้เพื่อจะได้ไม่งงกันนะครับอ่ะแล้วก็ทางด้านของตัวปุ่ม play นะครับผมนะมันก็เอาไอ้คำปุ่ม buy อ่ะปุ่ม buy ปุ่มซื้ออ่ะให้มันตรงกับปุ่ม play ใช่ไหมแล้วเวลาผู้เล่นกด play ไม่ได้เขาก็จะกดย้ำๆย้ำๆย้ำย้ำแล้วมันเหมือนกับว่าทางด้านของตัว Roblox เนี่ยมันก็จะกดซื้อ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 ไปจนถึงทางด้านของตัว Robux ที่จะหายจากล้านกว่าๆจนเหลือประมาณ สี่หมื่น ตามคลิปวิดีโอนั้นนะนะก็คือไอ้ระบบตัวนั้นเนี่ยมันก็เป็นหมวดเดียวกับการ hijacking นั่นแหละนะครับผมก็คือการที่ทางด้านของตัวผู้เล่นเนี่ยได้ทำการซื้อ Product หรือซื้ออะไรต่างๆ โดยที่เขาไม่ได้เป็นคนตั้งใจที่จะซื้อมันเองนะครับผมนะก็คือวิธีนี้เนี่ยมันก็พูดกันตามตรงๆว่ามันเป็นวิธีที่ไม่โปร่งใสเอาเสียมากๆนะครับผมก็คือไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับผมนะผมพูดกันตามตรงๆเลยว่าวิธีการใช้ Robux พิษเนี่ยมันเป็นวิธีวิธีที่ค่อนข้างจะสกปรกมากๆนะครับผมอันนี้ผมพูดกันตามตรงๆเลยนะก็คือถ้าเกิดให้ผมพูดย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับผมนะถ้าเกิดเราเห็นร้าน Robux ร้านไหนที่ตั้งราคา rate ที่ over หรือสูงมากเกินความเป็นจริงนะครับผมนะก็คือให้เราทำการเดาไว้เลยว่ามันคือร้านใช้ที่ใช้ Robux เถื่อนแน่ๆและแน่นอนครับก่อนจบคลิปวิดีโอไปนะครับผมนะผมพูดกันตรงนี้และยืนยันกับปากตัวผมเองเลยว่าร้าน First Shop ร้านลาวาบักนะครับผมนะไม่ได้มีการใช้ Robux เถื่อนแน่นอน ไม่ได้มีการใช้ Robux พิษแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่าอา Robux Game Pass ทั้งหลายนะครับผมก็คือเติมจากทางด้านของตัว Roblox แท้เลยนะครับผมก็คือได้ใช้ทางด้านของตัวระบบของ Roblox เลยเติมจาก Roblox โดยตรงนะครับผมนะไม่ไม่ไม่ใช่ Robux เถื่อนอย่างแน่นอนนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิปเอาไว้เป็นเพียงสั้นๆเท่านี้เลยละกันนะเพราะว่าพูดตรงๆว่ามันก็มีอยู่แค่นี้แหละสำหรับทางด้านของตัว Robux เถื่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอตัวนี้ผมขอจบคลิปเอาไว้เป็นเพียงเท่านี้เลยละกันถ้าชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับผมแล้วขออนุญาตกดแชร์ด้วยนะถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้วิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวกลับลาไปก่อนดีกว่าเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ